เอวมเมสุตังเอกังสมยังพระควาภารณะสีอย่างวิหารติอิสิปตณีมิขาทาเยตัตาระโหพระควาปัญจวัคคีพิกุุอามันเตสิ เทวเมพิคเวอันตาปปผาชิเตนะณะเสวิตภาโยจายังกามีสุกามะสุขาริการโยโคฮิโนคัมโมโปทุชนิโกอนาริโยอนัตถสันหิโโยโยจายังอัตตะกิระมัทานโยโคทุกโขอนาริโยอนัตถสันหิโตเอเตเตพิคเวอุโภอันเตอนุปะคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเณรอภิสัมพุทธาจกขุกกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสมโธายะนิพพานายะสังวตติกัตตมาจัสสาพิขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเณรอภิสัมพุทธาจกขุกกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสมโธายะ นิพพานยะสังวัตติอยะเมวะอริโยอทังคิโกมะโคเสยธิทางสัมาทิธิสัมาสังกัปปุสัมาวาจาสัมากรรมมันโตสัมาอาชิวสัมาวายาโมสัมาสติสัมาสมาธิอยังโขสาภิขเวมัชิมาปฏิปทาปถาคตเตนะอภิสัมพุทธา สักขุกรณียานากรณีอุปสามายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวรต,ติทางโคปะนะพิคเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชาราปิทุกขามรชามปิทุกขังโสตปริเทวะทุกขะทูมะนาสุปายาสาปิทุกขาอัปปเยหิสัมปยโยโค ทุกโขปปียหิวิปโยโคทุกโขยามปิฉังณละพติตัมปิทุกขังสังคิตเตนปะปัจจุปทานนขันธาทุกขาทิทังโขปณะพิขเวทุกขะสมุทโยอริยสัจจังยายันปัญหาโปโนภวิกานานทิราคาสหัคตาตัตตะตัตตะทิน,นทินี เสยยาทีทางกามตัณหาภาวะตันหาวิภาวะตัณหาอีทางโขโปณะพิฆเวทุกขานิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตันหายะอเศสะวิราขานิโรโธจาโ,โคปฏิมิสโคมุติอนาลโยอีทางโขโปณะพิฆเวทุกขานิโรธคามินีปฏิป,ปทาอริยสัจจังอยะยเมวะอริโยอ ทางคิโกมาโคเสยยะทิทางสัม,มาทิฏฐิสัม,มาสังกัปปสัม,มาวาจาสัม,มากรรมันโตสัม,มาอาชีโวสัม,มาวายามุสัม,มาสติสัม,มาสมาธิอิทางทุกขังอริยะสัจจติเมพิขเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจากขุมพุทธปาทิญาณังอุทธปาทิ ปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิตั้งโคปนิทางทุกขังอริยสัจจังปรินเยยันติเมพิขเวภูเพอนานุสุตเตสุธรรมเมสุจักขุมอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิ <c oughs> ตังโขปนิทางทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมพิขเวปุบเพออนานุสุตเตสุธรรมเมสุจากขุ่อุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิปลโลโกอุทปาธิอิทางทุกขะสมุทยโยอ,อริยสัจจันติเมพิขเวปุบเพออนานุสุตเตสุธรรมเมสุจากขุ่อุทปาธิ ยาหนังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตั้งโคปนิทังทุกขะสมุทยโยอริยสัจจังปหาตพันธ์ตีเมพิขเวปุบเพอนานุสุปเตสุธรรมเมศุจักขวงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ตั้งโขปนณิทางทุกขะสมุทยโยอริยสัจจังปะหินันติเมพิคเวปุปเพอนันุสุตเตสุธรรมเมสุจากขงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอะโลโกอุทปาทิ <c oughs> อีทางทุกขะนิโรธโอโอริยสัจจันติเมพิคเวปุปเพอนันุสุตเตสุธรรมเมสุ จักขุมอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตั้งโคปนิทังทุกข์นิโรโทอริยะสัจจังสาชิกาตพันติเมพิขเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจกขุมอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวชชาอุทปาทิอโลโก้อุทปาทิ ตังโขปนณิทังทุกขะนิโรธโอริยสัจจังสัชิกะตันติเมีพิขเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจกขุ่าาาางอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิอีาาท,อทางทุกขะนิโรธา